วันที่ 30 กรกฎาคม 2557 ณ ห้องประชุมทองใหญ่ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายเสนีย์ จิตตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้เป็นประธานประกอบพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานกองทุนจุฬาภรณ์อุดรธานี เงินทุนช่วยเหลือผู้ป่วยในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี และการมอบเงินสงเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ นายวงศ์วีระวรรณพงศ์ รองอธิบดีการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้เปิดเผยว่า ตามที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีได้เสด็จมาสนทนาธรรมกับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ณ วัดป่าบ้านตาก อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2538 และได้พระราชทานเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งประชาชนได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระองค์ท่าน ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เพื่อคืนประโยชน์แก่ชาวจังหวัดอุดรธานี อันเป็นจุดเริ่มต้นของกองทุนจุฬาภรณ์อุดรธานี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ซึ่งจังหวัดอุดรธานีได้ตั้งเป็นกองทุนจุฬาภรณ์อุดรธานี เพื่อดำเนินงานตามพระราชประสงค์ของพระองค์ท่าน ทั้งนี้คณะกรรมการของกองทุนจุฬาภรณ์อุดรธานี ได้จัดสรรเป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียน นักศึกษาที่เรียนดีแต่มีฐานะยากจน และเงินช่วยเหลือด้านสังคมสงเคราะห์ รวมทั้งเงินช่วยเหลือผู้ป่วยในพระอุปถัมภ์ ปีการศึกษา 2556 มีนักเรียนนักศึกษาได้รับเงินทุนพระราชทาน 79 ทุน เป็นเงิน 320,000 บาท ผู้ยากไร้ได้รับเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือ 8 คน เป็นเงิน 50,000 บาท และผู้ป่วยในพระอุปถัมภ์ได้รับช่วยเหลือ 8 คน รวม 16,000 บาท และในปีการศึกษา 2557 ได้มีการคัดเลือกนักศึกษาและนักเรียนเข้ารับทุนพระราชทาน ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับทุนพระราชทานกองทุนจุฬาภรณ์อุดรธานี ประจำปีการศึกษา 2557 รวม 78 ทุน แยกเป็นทุนการศึกษาแบบต่อเนื่อง 12 ทุน ทุนรายปี 66 ทุน เป็นเงิน 328,000 บาท และเงินทุนช่วยเหลือด้านสังคมสงเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ 8 ทุน รวมเป็นเงิน 50,000 บาท เงินทุนช่วยเหลือผู้ป่วยในพระอุปถัมภ์ 7 ทุน เป็นเงิน 14,000 บาทดังกล่าว